เลิกซื้อแปดสิ่งนี้ไว้ในบ้านนะครับ น้ำตาลของท่านจะ ลดลงทันที เลิกซื้ออะไรไว้ในบ้านครับ อาจารย์สุชาติจะมาเล่าให้ฟัง ใครอยากลดน้ำหนักนะครับ เชิญท่านเอานิ้วแตะที่หน้าจอโทรศัพท์นะครับ ที่มีรูปอาจารย์นะครับ อยู่ในรูกลมๆนะครับ จากนั้นนะครับก็จะพาท่านมาที่หน้านี้ครับ ในหน้านี้นะครับ ให้ท่านสังเกตนะครับ ด้านล่างนะครับ ด้านล่างนะครับ จะมีภาษาอังกฤษแถวยาวๆนะครับ เอานิ้วแตะอีกทีหนึ่งนะครับ ข้ามมาเป็นเพื่อนอาจารย์ได้เลยนะครับ หัวล้านก็ปรึกษาได้นะครับ สำหรับนะครับแปดอย่างนี้นะครับ อย่างแรกเลยนะครับ คือ น้ำหวานครับ น้ำอัดลม นะครับ อย่างที่สองครับ ขนมครับ ขนมทั้งหลายนะครับ อย่างที่สามนะครับ คือ ไอศครีมครับ ไอศครีมนะครับ อันนี้ก็อย่าไปซื้อไว้ในบ้านนะครับ อย่างที่สี่ครับ น้ำผลไม้ครับ ที่เป็นกล่องๆนะครับ อย่างที่ห้านะครับ พวก เบเกอรี่ทั้งหลายนะครับ อย่างที่หกครับ อาหารแปรรูปทั้งหลายนะครับ เช่นแหนมหมูยอไส้กรอกลูกชิ้นนะครับ พวกนี้นะครับ หมูแฮมตลอดจนเบคอนนะครับ พวกนี้นะครับ แล้วก็อย่างที่เจ็ดครับ ของชุบแป้งทอดครับทำไมครับ เพราะมันมีน้ำจิ้มครับหวานๆครับจิ้มครับ อันนั้นแหละครับตัวดีครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับคือผงชงทั้งหลายนะครับ พวกผงชงที่มันเป็น ชานมไข่มุกนะครับ กาแฟ ทรี in วัน พวกนี้นะครับ อย่าซื้อติดบ้านไว้นะครับ ถ้าท่านเห็นว่าคลิปนี้ดีนะครับ ช่วยอาจารย์แชร์ออกไปนะครับ กดหัวใจให้อาจารย์นะครับ และ ใครอยากฟังอะไรนะครับ ก็คอมเมนต์ทิ้งไว้นะครับ และบันทึกเอาไว้นะครับ ถ้าท่านอยากจะบันทึกนะครับ และพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ